สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ จะเจอกันเป็นประจำทุกวันในช่วงบ่ายนะคะ กับช่วง King ไอ ที Work from Home จ้า สวัสดีค่ะ จะเจอกันเป็นประจำทุกๆวันเช่นเคยนะคะ ในยามบ่ายวันนี้ค่ะ วันนี้เราก็มีอุปกรณ์ network ดีๆมาแนะนำเช่นเคยนะคะ อุปกรณ์ขั้นเทพของเราวันนี้ที่เราจะมาแนะนำนะคะ เป็นรุ่น เอ ซี สองพันหก ค่ะ เป็นเราเตอร์ เอ ซี สองพันหก ระดับ สาม S เลยค่ะ วันนี้มีทั้งความ smooth smart และ strong ในตัวนะคะ วันนี้เรามีอุปกรณ์ network ดีๆมาแนะนำนั่นก็คือ Edimax เอ ซี สองพันหก จ้า วันนี้เรามีอุปกรณ์ network ดีๆมาแนะนำนะคะ เป็นรุ่นเป็นแบรนด์ Edimax นะคะ ภายใต้การจัดจำหน่ายจากบริษัท King ไอ ที ค่ะ มาเรามาดูใกล้ๆนะคะ ตัวนี้เป็น แบรนด์ Edimax นะคะ ตัวนี้เป็นแบรนด์ Edimax นะคะ ภายใต้การจัดจำหน่ายจากบริษัท King ไอ ที ค่ะ มี K มงกุฎตรงนี้นะคะ อุ่นกายอุ่นใจสบายหายห่วงค่ะ วันนี้เป็นรุ่น G Mini อาร์ จี สอง หนึ่ง เอส นะคะ เอ ซี สองพันหก M U MIMO Gigabit Home Wi-Fi Roaming Router นะคะ ตัวนี้ setup ง่ายค่ะ ลูกค้าสามารถทำ Roaming ได้ด้วยนะคะ มา เรามาดูข้างหลังกันดีกว่านะคะ ว่ามันทำอะไรได้มั่งนะคะ ตัวนี้ setup ง่ายนะคะ setup ผ่านมือถือก็ได้ค่ะ นี่นะคะ มีคู่มือให้ในกล่อง เรายังมีฮอตไลน์ไว้คอยช่วยเหลืออีกต่างหากค่ะ นี่นะคะเป็น ไม่ว่าคุณจะดูหนังฟังเพลงสตรีมมิ่งนะคะ ดู โฟร์ เค พร้อมๆกันหลายๆเครื่องก็ไม่มีปัญหาค่ะลูกค้า นี่เลยค่ะ เป็นรุ่น อาร์ จี สอง หนึ่ง เอ นะคะ ภายใต้แบรนด์ Edimax ค่ะ มาพร้อมกับการรับประกันหลังการขายจาก King ไอ ที นะคะ Lifetime Warranty ค่ะ นี่เลยค่ะ ยี่ห้อเดียวที่ Lifetime Warranty ทุกชิ้นส่วนทุกอาการแน่นอนจ้ะ ตัวนี้นะคะเราไปแกะกล่องดูข้างในกันนะคะ ลูกค้าว่ามันเป็นยังไงกันบ้าง มา มาดูกันเลยค่ะว่าเป็นยังไง มา ว้าวมาตรงนี้เลยนะคะ เป็นตัวนี้เป็นเราเตอร์ เอ ซี สองพันหก นะคะ มีความ smooth smart และ strong อย่างไรเรามาดูกันนะคะ แกะในกล่องออกมาก็จะมีโอ้เบื้องต้นเลยค่ะ มีคู่มือนะคะ มีคู่มือแล้วก็มีแผ่น driver ให้ค่ะลูกค้า นี่นะคะ มีคู่มือและมีแผ่น driver ในการ setup ให้ค่ะอ่ะและที่สำคัญนะคะก็จะมีอะแดปเตอร์เราย้ำกันทุกครั้งนะคะ เราตอบย้ำกันทุกครั้งว่าอุปกรณ์ network จาก King ไอ ที ต้องสังเกตให้ดีนะคะ ว่าเราจะมี Voice King ตัวนี้ค่ะ Voice King เป็นตัวการันตีในการรับประกันนะคะ ลูกค้ามี Voice King แสดงว่าเป็นของ King แท้นะคะค่ะ นอกจากนี้ยังมีตัวอุปกรณ์ค่ะลูกค้านี่ค่ะ ตัวอุปกรณ์ ตัวอุปกรณ์นะคะ มีเสาสัญญาณสี่ต้นค่ะลูกค้าเป็นเสาเป็นเสาแยกนะคะ ลูกค้าไปดูใกล้ๆเลยค่ะ เรามาดูอุปกรณ์ใกล้ๆเลยนะคะ ตัวนี้เป็นแบรนด์ Edimax ค่ะลูกค้า เป็นแบรนด์ Edimax นะคะ เอ ซี สองพันหก ค่ะ ดีไซน์สวยหรูนะคะ ลูกค้า นี่เลยค่ะ ดีไซน์สวยหรูนะคะ ดูด้านหลังนะคะ ดูด้านหลังของเราเตอร์นะคะ ก็จะมี สี่ พอร์ตแลน หนึ่ง พอร์ต WAN เช่นเคยค่ะ เป็นช่องเสียบอะแดปเตอร์นะคะ สิบสอง โวลต์ค่ะลูกค้า มีปุ่ม ดับเบิลยู พี เอส ค่ะ นี่นะคะลูกค้า ตัวเสาสัญญาณนะคะ มีเสาคลื่น ห้าจี สอง ต้นนะคะ ซ้ายขวา และด้านข้างค่ะ ด้านข้างนะคะ ก็จะเอาไว้ใส่ตัวนี้นะคะ ติดตั้งเสา สองจุดสี่ ค่ะ สองจุดสี่ รวมเป็น สี่ จุดด้วยกันนะคะ คลื่น ห้าจี สอง ต้นนะคะ แล้วก็คลื่น สองจุดสี่ อีก สอง ต้นค่ะ ลูกค้า นี่นะคะ อ่า นี่นะคะ ภายใต้แบรนด์ Edimax นะคะ รูปทรงสวยงามค่ะ มาด้วยความเรียบหรู คมเข้มนะคะ สีดำตัดสีแดงวัสดุ อึดถึกทนแน่นอนค่ะ รุ่นนี้เป็น เอ ซี สองพันหก นะคะ ส่วนเสาสัญญาณค่ะ ลูกค้า เสาสัญญาณเป็นเสาถอดได้นะคะ ลูกค้า ที่เสาตัวอุปกรณ์แต่ละต้นนะคะ มันก็จะมีชื่อกำกับไว้ให้เรียบร้อยค่ะ ลูกค้าดูนี่เลยค่ะ เห็นไหมคะ เสา สองจุดสี่ เราก็เอาไปเสียบที่ตัวรับ สองจุดสี่ มีชื่อสัญญาณให้เรียบร้อยค่ะ ลูกค้า อ่ะ เดี๋ยวลองไปติดตั้งตั้งเสากันให้กับอุปกรณ์ดีกว่าค่ะ มา ตัวนี้เป็นเสาคลื่น ห้าจี นะคะ คลื่น ห้าจี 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 มา เราเตอร์ตัวนี้เป็นเราเตอร์ สาม เอส นะคะ สาม เอส ที่มีความ smart นะคะ สามารถ smart สามารถตั้งค่าและใช้งานด้วยมือถือได้อย่างง่ายๆเลยค่ะ ตัวนี้นะคะ มีความ smooth จะดูหนังฟังเพลง โฟร์ เค นะคะ เล่นเกมพร้อมๆกัน ตัวนี้เอาอยู่ค่ะ สบายมากนะคะ เราเตอร์ตัวนี้เป็นรุ่น เอ ซี สองพันหก นะคะ สามารถรองรับอินเทอร์เน็ตได้ถึง ห้าร้อย เมกะบิตค่ะ ตัวนี้นะคะ สามารถรองรับอินเทอร์เน็ตได้ถึง ห้าร้อย เมกะบิตนะคะ ลูกค้า เราเตอร์ตัวนี้นะคะ สามารถรองรับอินเทอร์เน็ตได้ถึง ห้าร้อย เมกะบิต เราเตอร์ตัวนี้มาพร้อมกับการบริการหลังการขายจาก King ไอ ที นะคะ มี King ค่ะ นี่เลยค่ะ มี King ที่ไหนอุ่นใจที่นั่นแน่นอนค่ะ ใส่เสาเข้าไปแล้วหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ หล่อๆ เฟี้ยวๆ แบบนี้เลยค่ะ ค่ะ เราเตอร์ตัวนี้เป็นรุ่น สาม เอส นะคะ ที่มีความอึดถึกทน smooth smart และ strong ค่ะ เราเตอร์ตัวนี้มี สี่ พอร์ตแลน หนึ่ง พอร์ต WAN นะคะ เป็นมาตรฐาน เอ ซี สองพันหก นะคะ เอ ซี สองพันหก นั่นหมายความว่าสามารถรองรับได้ สองคลื่นความถี่เช่นเคยค่ะ ลูกค้า ตัวนี้สามารถรองรับได้ สองคลื่นความถี่นะคะ ลูกค้า คลื่น สองจุดสี่ มีความเร็วอยู่ที่ แปดร้อย เมกะบิต per sec ค่ะ ลูกค้า โอ้โห สุดยอดมาก วิ่งเร็วมาก ปรึ๊ดปราดไหลรื่นเลยนะคะ ตัวนี้ สองจุดสี่ มีความเร็วอยู่ที่ แปดร้อย เมกะบิต per sec ค่ะ สองจุดสี่ ว่าเร็วแล้วนะคะ ลูกค้า มา ห้าจี วิ่งอยู่ที่เท่าไหร่ ห้าจี วิ่งอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบสาม เมกะบิต per sec ค่ะ ลูกค้า โอ้โห มันจะได้อะไรเยอะแยะขนาดนี้ค่ะลูกค้า เราเตอร์ตัวนี้นะคะ เป็นมาตรฐาน เอ ซี สองพันหก ค่ะ สามารถรองรับได้สองคลื่นความถี่นะคะ ลูกค้า ตัวนี้ รองรับได้ถึง สอง คลื่นความถี่นะคะ สามารถทำ MU-MIMO ก็ได้ทำโรมมิ่งใช้กับอุปกรณ์ตัวอื่นเอามา ใช้คู่กันก็ยังสามารถทำได้อีกค่ะ MU-MIMO สามารถรองรับการทำงานหลาย ๆ อย่างได้พร้อม ๆ กันแบบไม่มีสะดุดเลยค่ะลูกค้าเราเตอร์ตัวนี้นะคะเป็นเราเตอร์ เอ ซี สองพันหก มีความ smart smooth และ strong ในตัวค่ะ มาพร้อมกับการรับประกันหลังการขายจาก King ไอ ที นะคะ รับประกันทุกชิ้นส่วนทุกกรณีค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ สอบถามกันเข้ามาได้เลยที่ฮอตไลน์ King ไอ ที ค่ะ ศูนย์ สอง สี่ หนึ่ง เก้า ศูนย์ ห้า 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 หรือฮอตไลน์ King ไอ ที นะคะฮอตไลน์หรือ Line at King ไอ ที นะคะ ไม่ว่าจะเป็นฮอตไลน์หรือ Line at King ไอ ที เรามีให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเช่นเคยค่ะ ซื้อสินค้าจาก King ไอ ที มั่นใจสบายหายห่วงได้นะคะ เรามีศูนย์บริการ ยี่สิบสาม ศูนย์บริการทั่วไทย ทั่วทุกภาคของประเทศไทยนะคะ ยี่สิบสาม ศูนย์บริการทั่วไทย เปิดให้บริการตามปกติค่ะ เปิดให้บริการตามปกตินะคะ ยี่สิบสาม ศูนย์บริการทั่วไทยค่ะ สอบถามกันมาได้เลยนะจ๊ะเราเตอร์ดีๆแบบนี้นะคะ มาพร้อมกับการรับประกันหลังการขายจาก King ไอ ที ค่ะ เราเตอร์เทพๆแบบนี้เป็นรุ่น เอ ซี สองพันหก นะคะ อาร์ จี สองหนึ่ง เอส รองรับสัญญาณอินเทอร์เน็ตได้ถึง ห้าร้อย เมกะบิต per sec ค่ะ เป็นมาตรฐาน Wireless เอ ซี นะคะ สามารถรองรับได้ สอง คลื่นความถี่ค่ะ คลื่น สองจุดสี่ มีความเร็วอยู่ที่ แปดร้อย เมกะบิต per sec ค่ะลูกค้า ส่วนคลื่น ห้าจี นั้นสบายหายห่วงแน่นอนค่ะ มีความเร็วอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบสาม เมกะบิต per sec ค่ะ สามารถตั้งได้ถึง สิบ ชื่อด้วยกันนะคะ เราเตอร์ตัวนี้สามารถตั้งชื่อ Wi-Fi ได้ด้วยกันทั้งหมด สิบ ชื่อ แบ่งเป็นคลื่น สองจุดสี่ ห้า ชื่อ แล้วก็คลื่น ห้าจี อีก ห้า ชื่อ ว้าว เราเตอร์คุ้มๆแบบนี้นะคะ มาพร้อมกับการรับประกันหลังการขายจาก King ไอ ที รับรองว่าเจ๋ง รับรองว่าเฉียบค่ะ สนใจสินค้าสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ เราเตอร์แบบนี้อินเทอร์เน็ตแพ็กเกจ ห้าร้อย เมกเอาอยู่แน่นอนค่ะ มาพร้อมกับการรับประกันหลังการขายจาก King ไอ ที สนใจสินค้าสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ อุปกรณ์เน็ตเวิร์กดีๆ มีที่นี่แน่นอนค่ะจาก King ไอ ที วันนี้บ๊ายบาย ไปแล้วนะ เดี๋ยวมาแนะนำกันเพิ่มเติมกันอย่างต่อเนื่องนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจสินค้าตัวไหน กดติดตามกันได้เลยนะคะ เราจะมาแนะนำเราจะมาบอก เราจะมาเล่าข่าวให้ทุกท่านฟังเป็นปกติทุกวันแน่นอนค่ะ วันนี้ไปก่อนนะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ